นี่คือ สามห้าหก เอ็ม แต่วันนี้เราไม่ได้เล่นอันนี้ นี่คือ X-Man Tornado วี สาม รุ่น Pioneer ที่ใส่นำ้ยาไป สาม ขวด และนี่คือ X-Man Tornado วี สาม เหมือนรุ่น Pioneer เหมือนกันที่ใส่นำ้ยาไป หนึ่ง ขวด จะดูกันว่านำ้ยามีผลไหม เราจะมาจับเวลากัน มาเริ่มกันที่อันแรก อันที่ใส่นำ้ยาไป สาม ขวด สาม สอง หนึ่ง ได้เวลา สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง วิ ไปลูกที่สอง ลูกที่ใส่นำ้ยาแค่หนึ่งขวด สา สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย ได้ สี่สิบแปด วิ